สวัสดีครับทุกคนนะครับอยู่กับป้อมมนอมไร้นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาด บางบอนนะครับวันนี้เป็นวัน อาทิตย์ที่ 6 สิงหาคม 2566 ตอนนี้เป็นเวลา 10:55 น.นะครับ อยู่ที่แยกบางบอนนะครับ นี่ผู้กองนะครับผู้กองปากดีนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ก่อนหน้านี้มี 2-3 นายนะครับยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ผมเห็นปลดล็อกไอ้คัน เมื่อกี้นี้ ท่านผู้ชมนะครับท่านใดนะครับที่ ผ่านมาทางแยกบางบอนนะครับ นะ ก็อย่าลืมนะครับสวมหมวกกันน็อกนะครับ ถ้าไม่สวมนะครับท่านโดนนะครับเพราะว่าผู้กอง ขยันมากนะครับเป็นของสน.เทียนทะเลไอ้บางขุนเทียนนะครับ
ใจเย็นเขาหาตัวพี่ไม่เจอรอแป๊บนึงเขาเข้ามา เขาตามหาตัวพี่แล้ว สวัสดีครับ ยินดีรู้จักครับอีกหนึ่งวันที่เราเจอกันนี่เลยมาผมแนะนำนิดนึง
ยินดียินดีครับ แนะนำเลย
นี่คือเราจับกุมเหตุซึ่งหน้านะครับคือวันนี้คนใช้รถเยอะมาก พอใช้รถเยอะมากการทำผิดก็เยอะมาก
เยอะเยอะเยอะขนาดไหนครับท่านผู้กอง
ถ้า โอ้พี่ดูเลยครับเนี่ยฮะ เต็มทุกแยกเลย
คืออย่างที่พวกท่านเนี่ยมา ยืนดักกันอยู่แบบนี้
ก็ไม่เรียกว่าดีอยากครับคือตอนนี้ผมพยายามจะระบายรถคนในรถมันเยอะมาก
คือมันลดลงไหมผู้กอง
อะไรนะฮะ
สิ่งที่พวกท่านทำเนี่ยมันลดลงไหม
คือเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ
และสถิติผู้กองรู้ไหมมันลดลงไหมอย่างที่ทำเนี่ย
แล้วสมมติว่าถ้าตำรวจไม่จับนะครับพี่ครับ
ไม่
ฟังผมก่อนถ้าตำรวจไม่กวดขันวินัยจราจรเนี่ยมันจะลดไหมมันก็ไม่ลดเนี่ยครับเราต้องพยายามทำให้ดีที่สุด
ไม่ผมถามว่ามันลดไหมล่ะ
เราก็ทำให้ดีที่สุดแล้วครับ
ดีที่สุดแล้วใช่ไหม
สุดความสามารถของเจ้าพนักงานตัวน้อยๆครับ
เยี่ยมเยี่ยมครับผู้กอง แล้วรถคันนี้คือเขาทำผิดอะไรครับผู้กองเนี่ย
คือเขาไม่สวมหมวกกันน็อกครับก็จะเอามาอบรม
คันนี้
เนี่ยฮะอบรมให้ดูว่าสติของความไม่ปลอดภัย ยินดีนะครับขออนุญาต วันอังคารนี้สน.บางขุนเทียนมีด่านที่ถูกต้องไปตรวจด่านได้
อยู่ตรงไหนครับ
หน้าสน.เลยครับ
หน้าสน ตั้งอยู่ตรงไหนครับตรงหน้าเลย
ขออนุญาตบชน.แล้วหน้าสน.เลยครับ
อ๋อหน้าสนใช่ไหมวันอังคารที่เท่าไหร่ไม่ผมจะไปดูไงพวกท่านไง
แล้ว ก็จะเชิญไปดูว่าจะถูกต้อง
ก็ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอพูดเลย
วันอังคารประมาณกี่โมงครับท่าน
ประมาณนั้นแหละครับเช้าๆ8 9 โมง 9 โมง
ตั้งอยู่ตรง
หน้าสน.เลย
หน้าสนเลย
ใช่
อ๋อ
ยินดีนะครับ
ได้
ขอให้ติดตามด้วยนะครับติดตามความถูกต้อง
ก็ประชาสัมพันธ์แล้วกัน งั้ นผู้กองก็ประชาสัมพันธ์ช่วยผมหน่อยว่า
ครับผม
วันที่ผู้กองตั้งเนี่ยหนึ่งประชาชนต้องทำยังไงบ้างที่จะผ่านมา
อ๋อปกติก็ปฏิบัติตัวให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
นะ
ขับรถสวมหมวกกันน็อกรถยนต์เสียภาษีประจำปีแล้วก็จะกวดขันวินัยจราจร
ไม่งั้นโดนแน่ๆ
โดนแน่ไหมเหรอครับมันก็ไม่แน่ครับเพราะว่ากฎหมายก็คือกฎหมายแล้วครับเราก็ทำตามกฎหมาย
ก็ต้องจับดิถ้าเขาผิดกฎหมาย
อีกก็เจอเข้าสน.นะครับเพราะอยู่หน้าสน.อยู่แล้วสบายๆครับประเทศไทยง่ายๆคือมันเยอะจริงๆ
แล้วเดือนนี้คือการตั้งด่านที่แบบลักษณะอย่างที่ผู้กองว่าเนี่ยมีบ่อยไหม แบบตั้งแบบ
ที่ขออนุญาตของบชน.นะครับเขาไม่ต้องการให้รถติดคือวันจันทร์รถจะติดใช่ไหมครับวันศุกร์รถจะติดเขาจะอนุญาตให้ตั้งวัน
อ๋อ อาคาร
อังคารพุธพฤหัส
ตั้งหน้าสนแบบนั้นอ่ะคือตรงนั้นอ่ะมันเป็นเส้นทางที่แบบว่าแคบมาก คือแคบมากแล้วคำสั่งเนี่ยออกมาแบบนั้นแล้วประชาชนไม่ได้รับความเดือดร้อนเลยครับท่าน
ช่วงเวลาที่ตั้งเป็นช่วงที่รถเบาบางนะครับ
เบาบาง
ใช่จ้ะ
อ๋อ
หลัง9 โมงแล้วการจราจรไม่คับคั่งแล้วครับ
มัน ได้ครับเดี๋ยวผมไปเยี่ยมนะครับ
เชิญเลยครับยินดีครับยินดียินดียินดีครับยินดี
<laughs> วันอังคารนะครับเดี๋ยวนักรบคณะนักรบด่านเถื่อนเราเดี๋ยวสมาคมนะครับเดี๋ยวลงนะครับเพราะว่า
ครับผม ยินดีครับสน.บางขุนเทียนยินดีรับใช้ทุกท่านเลยครับ
ท่านผู้กองถือว่า
กิตภัทรครับกิตภัทรครับ
เชิญนะครับ
ครับผม
ขอบคุณสุดยอดมากครับเดี๋ยวพวกเรามาเยี่ยมนะครับมาดูการ
ครับผมมาทุกวันก็ได้ครับผมยินดีรับใช้
มาดูการทำงานนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ครับผม
เขาปฏิบัติหน้าที่กันอย่างไรนะครับ
ครับผม
เราก็ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับเราไม่มีเจตนาที่จะให้ใครกระทำความผิดอยู่แล้วผมก็บอกทุกครั้งที่ผม
ก็ดีครับเพจนี้ผมว่าผมไปนั่งทบทวนแล้วคิดว่ามันก็ดีทำให้คนรู้สึกว่า
ลงนะครับ นะเป็นยังไงครับ เอาอย่างนี้ผู้กองนั่งไปทบทวนแล้วเห็นคำพูดของผมว่าให้ประชาชนเนี่ยทำผิดกฎหมายไหมครับ
ไม่ผิดครับแต่ก็ต้องให้ข้อมูลสื่อสารให้ถูกต้อง
มีใครไหม
ว่าถ้าตำรวจผิดก็คือยอมรับว่าถ้าตำรวจตั้งด่านไม่ถูกใช่ไหมครับ
ฮะ
เราก็โจมตีไปเลยว่าเขาทำไม่ถูก
เฮ้ยโจมตีไม่ได้ผู้กองอย่าทำแบบนั้นคือการโจมตีเรา
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ในฐานะประชาชน
คือส่วนตัวของผมนะผู้กองถ้าสมมุติเจ้าหน้าที่ทำไม่ถูกนะครับผมก็บางทีเราก็เข้าไปบอก
ครับ
หรือจุดไหนที่มันเป็นสุ่มเสี่ยงทางโค้งทางแยกทางร่วมเนี่ยที่มันอันตราย
ครับผม
ผมป้อมมานอมนะครับก็เข้าไปบอกนะครับว่าแต่เจ้าหน้าที่จะทำไม่ทำอันนั้นเป็นสิทธิ์ของเจ้าหน้าที่ผมก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไปแบบบังคับหรืออะไรขู่เข็นอะไรแต่ผมก็มานำเสนอแล้วก็ให้ท่านจะผู้บังคับบัญชา
จ้ะ มานำเสนอผมหน่อยเนี่ยคนนี้เลยครับ
นะครับ
คนที่พี่ไม่สวมหมวกนะครับผมชี้แจงนิดนึงประชาสัมพันธ์ฟังกันผมก่อนจะได้ปรับความเข้าใจนี่ครับ
พูดไป
คือพี่ไม่สวมหมวกนะครับสถิติจากอุบัติเหตุพบว่า ส่วนใหญ่เกิดจากการไม่สวมหมวกกันน็อกนิรภัยถ้าพี่ไม่สวมหมวกนิรภัยนะครับประชาชนหนึ่งคนรัฐบาลเสียเงินมากเลยที่จะต้องรักษาพี่ เขามองเห็นเล็งเห็นถึงความปลอดภัยตรงนี้ เราก็เลย save ชีวิตพี่พี่จะได้มีชีวิตกลับไปหาครอบครัวในการสวมหมวกนะครับเรื่องง่ายๆเรื่องเล็กๆนะครับปฏิบัติให้ได้เจ้าหน้าที่พนักงานตำรวจจราจรก็มีหน้าที่แก้กวดขันวินัยจราจรทำให้กฎหมาย มันศักดิ์สิทธิ์ขึ้น ครับผม
แล้วทำไมต้องล็อกเขาครับผู้กองไง
คันนี้นะครับ
กรณีแบบนี้คือล็อกเขาทำไมครับ
ตอนแรก เจ้าของรถก็เดินหายไปเลยครับ
เดินหาย
ครับผม คือเจ้าพนักงานจราจรนำผู้ที่กระทำความผิดนะครับไปสน.ไปเปรียบเทียบปรับ โดยเขายินยอมที่จะเปรียบเทียบปรับ
โดยข้อหาอะไรครับเนี่ย
อันนี้นะครับ
ครับ
ข้อหาน่าจะไม่ยากขี่ครับ
ไม่มีใบอนุญาตขับขี่แต่เจ้าที่ก็ไปล็อกไว้
จ้ะ คือเขาเดินหนีไปแล้วครับ
เดินหนีก็เดินหนียังไงครับ
คือตอนแรก ก็จะพารถเข้าสน.นะครับแต่คนขับเขาเดินหนีไปเจ้าพนักงานตามตัวไม่เจอก็ล็อกล้อไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะเอารถเข้าสน.เพื่อจะเขียนใบบันทึกยึดรถให้ถูกต้องตามวิธีการปฏิบัตินะครับ คือเข้าใจนะครับผมก็จะวนกลับเป็นเรื่องเดิมอีกแล้ว เรามาไลฟ์ด้วยกันดีกว่าเพื่อความสบายใจ ผมช่วยคุยกับพี่อ่ะ
ในกรณีการล็อกรถเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ
ฮะ ไม่ได้ล็อกครับคือตอนนี้จะทำการระงับการใช้รถ
ระงับ
ใช่จ้ะเพราะว่า ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับว่าถ้าท่านไม่แบบขี่นะครับคือท่านไม่ผ่านการทดสอบใดๆทั้งสิ้นจากกรมการขนส่งท่านอาจจะทำให้ผู้ร่วมทางนะเกิดอันตราย
เดี๋ยวผมขอถามหน่อยเขาเดินหนียังไงอ่ะเขาเดินหนียังลักษณะยังไงเขาเดินหนี
อันนี้ผมไม่ได้จับแต่เห็นเมื่อกี้เขาเดินหนีไปเดินหนีอาจจะไปคุยกับญาติหรือไปทำอะไรธุระเขาครับ
ไปจับ อ้าว
เดี๋ยวผมเอาธุระที่ผมก่อนตรงนี้ก่อน เอา
มันเดินหนีเฮ้ยมันเดินหนีง่ายขนาดนั้นเหรือผู้กองคือการจับกุมเนี่ยคุณปล่อยเขาไปง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยว ไม่ได้ปล่อยพี่ครับรถพี่ใช่ไหม
หรือยังไงครับรถใครอ่ะ
รถพี่ป่ะเมื่อกี้พี่เดินหนีไปไหน
เอาไม่ผมเห็นเขายืนอยู่ตั้งนานแล้วผู้กองใช่
อันนี้เหรอ ผมไม่เห็นเขา
ผมเห็นเขาล็อก
เดี๋ยวเอาประเด็นผมก่อน
นะครับ ไม่เอาประเด็นนี้ก่อนคือไปล็อกเขาทำไมอ่ะเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้อ่ะ
เดี๋ยวโอเคน้องผิดอะไรครับ
นะผิดอะไรอ่ะ
ทีแรกอ่ะเขาว่าให้ผมไปหาเงินเพื่อไปเสียค่าปรับ
แล้วเราผิดข้อหาอะไร
หาเงินไปเสียค่าปรับผิดข้อหาอะไร
ข้อหาอะไรครับ
ของผมก็มีไอ้ของผมมันภาษีขาด
ใบขับขี่มีไหม
ภาษีขาด
ภาษีแล้วไม่หมวกกันน็อก เออ
ใบขับขี่มีไหม
ไปกับขี่ผมไม่ได้เอามาเขา
ไม่เอามาหรือไม่มี
แต่มี ไม่เอามาหรือไม่มี
ไม่ได้เอามา ไม่ได้เอามา
เอาไม่ได้เอามา
ไม่เอามาหรือไม่มี
ไม่ได้เอามา
ผมเช็คนะครับถ้าคุณโกหกก็แจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน
เออ เพราะว่า มันต้อง
โอเคพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเช็คคำคามได้ผมเช็คได้ว่ามีไม่มี
ให้เช็คแล้วกันมีไม่มีนะครับ
ขอเลข13หลักครับ
เพราะว่าพี่เขาก็จะพาผมไป
ขอเลข13หลักครับ
โรงพัก
ขอเลข13หลักครับ
ผมไม่ได้เอาอะไรมาเลย
แล้วเจ้าพนักงานจะรู้ได้ไงว่าโกหกหรือไม่โกหก
เออ
พี่เข้าใจด้วยนะครับ ผมเน้นมากเลยตอนนี้นะว่าเรื่องใบขับขี่
เพราะเอกสารผมอยู่ในรถใหญ่ผมเนาะ
เพราะว่าถ้าคุณไม่ขับขี่ปุ๊บ
แล้วมีเอกสารอะไรบ้างครับอยู่ในรถ
สำเนารถนี้
สำเนารถมี สำเนารถมี
เออ ถ้าผมก็ไป กดเงิน
ไปไหน
แล้วก็ ว่าให้ผมไปเสียค่าปรับ
แล้วจะไปเสียได้ไงเอกสารอะไรไม่มี
ก็เดี๋ยวจะทำการยึดรถนะครับเพราะว่าฟังผมนิดนะครับเราไล่ด้วยกัน
อ่
คดีจราจรจะสิ้นสุดลงเมื่อไปยอมเปรียบเทียบปรับให้พนักงานสอบสวนเปรียบเทียบปรับ คดีสิ้นสุดลง
ไม่คุณจะยึดรถเขาได้ยังไงคือกรณียึดรถเนี่ยมันมีฐานความผิดอะไรบ้างที่คุณจะยึดรถ
หนึ่งใบอนุญาตขับขี่ไม่มีครับ ชัดเจน
หนึ่งใบอนุญาตขับขี่การที่คุณจะยึดรถเนี่ยมีอะไรบ้างเอาบอกประชาชนเลย
โดยพื้นฐานแล้วการจะทำการยึดรถนะครับหนึ่งใบอนุญาตขับขี่ไม่มี ด้วยว่าไม่ผ่านการทดสอบจากกรมการขนส่ง อาจจะทำให้เกิดอันตรายกับเพื่อนร่วมทางได้ นี่คือชัดเจนเลยนะครับ
ในการยึดรถ
ใช่ครับ
ต้องยึดขนาดนั้นเลยเหรอ
คือเป็นการระงับการใช้รถอย่าเรียกว่ายึดเลยครับระงับการใช้รถชั่วคราวเพื่อที่จะให้คนที่มีใบขับขี่น่ะนำรถไปรับ รถ หรือไม่ก็ เจ้าทุกข์นะครับยินยอมที่จะชำระค่าปรับเพื่อให้คดีจราจรสิ้นสุดลง หลักปฏิบัติง่ายๆเลยครับ
ง่ายๆแบบยึดแล้วแบบปรับแล้วจบ
จบครับจับคดีจราจรมันก็ไปตามปวิอาญานะครับคดีที่มีการเปรียบเทียบปรับสิ้นสุดลงเมื่อชำระค่าปรับ
สรุปแล้วไอ้รถคันนี้คือคุณไม่ออกใบสั่งใช่ไหม
กำลังจะออกครับ
กำลังจะออก
แต่ผมไม่ได้จับ
แล้วใครจับครับ
คน จับเขาพาผู้เสียหายอีกคนหนึ่งนะครับไปชำระค่าปรับที่สน.
คนจับไปสน.แต่คุณให้เนี่ยประชาชนเนี่ยมายืนรอคนที่เขาจับไปสน.เหรอท่าน
โอ้ตำรวจก็ใจเย็นนะครับพี่
เฮ้ย
ที่เราระบบครับเดี๋ยวเรียกว่าเอาที่เราระบบครับผม
มันแบบนี้เลยเหรอครับผู้กองครับมันผมไม่เคยเจอไง
นี่
ผมไม่เคยเจอแบบท่านมาทำแบบนี้แล้วให้ประชาชนเนี่ยเขามายืนรอโดยที่อีกคนนึงไปนำพาคนเนี่ยไปเสียค่าปรับใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
แล้วให้เขาเนี่ยมายืนรออีกคนนึงให้มา ไอ้ใครเนี่ยมาล็อกล้อเนี่ยเขาเนี่ยครับเนี่ย ใครมาล็อกล้อเขาเนี่ยครับ นี่ครับ คือล็อกเพื่ออะไรครับ ระงับการใช้งาน
ใช่จ้ะ
เหรอ
ใช่ครับ
คือเขาคุณก็ตรวจสอบได้ว่ามัน13หลักมันตรวจสอบไม่ได้ใช่ไหมถ้าไม่แบบว่า
ตรวจสอบได้
ไม่มีเลขเนี่ยสามารถตรวจสอบไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เป็นชื่อ
ไม่ได้ใช้เลขตามหลัก
แล้วท่านจะออกใบสั่งยังไงอ่ะถ้าไม่มีเลข13 หลัก
ก็นำเข้ารถสน.ครับแล้วก็ เก็บไว้ที่ควบคุมรถแล้วเขาก็นำไปแสดงต่อพนักงานสอบสวนให้หลัก
ก็สรุปก็คือแบบ
คือสรุปว่าก็เสียเวลานิดนึงครับ
ก็เหมือนตรวจยึดนี่แหละ
เขาเรียกว่าระงับการใช้รถชั่วคราว
ใช่ไหม ระงับการใช้รถชั่วคราว แบบนี้ประชาชนก็เดือดร้อนดีงั้นสมมุติว่าเอามาเนี่ยแค่แบบนี้
มันไม่มีใคร เดือดร้อนหรอกครับมันมีคำว่าผิดกับถูกนั่นเองกฎหมาย
การตรวจยึดรถเนี่ยเขาไม่ได้ลักมานะผู้กองนะจริงๆ
ไม่ตอนนี้ประเด็นเขาอยู่ที่ใบขับขี่ครับเรายังพิสูจน์ทราบอยู่ว่าใบขับขี่เขามีไหม
ก็เขาบอกว่ามีมันถ้าไม่มีคุณก็ดำเนินคดีเขาดีครับ
ไม่เดี๋ยวคิดว่า มันก็ต้องดำเนินการยึดรถอยู่ดีครับมันก็ต้องไปต่อที่สน.เรื่องมันไปถึงขั้นสน.แล้ว
ไปยึดรถท่านผู้กองบอกว่ายึดรถนะครับ
ระงับการใช้รถแป๊บครับพี่เดี๋ยวผมจะเขียนไปสั่งให้
ขนาดนี้ เนี่ยต้องรอนะครับ คือแบบผม
โอ้พี่ไม่ต้องเสียใจแล้วผมก็ทำแบบโปร่งๆนี่ละ
คื อมันโป่งอยู่ครับแต่มันเป็นภาระกับเนี่ยกับ
ไม่ใช่มันไม่ใช่ภาระหรอกเขาเรียกว่า
ภาระเขานะคุณไหม
มันไม่ใช่เขาไม่เรียกว่าภาระหรอกเขาเรียกว่าถ้าสิ่งที่มันมาผิดแล้วใช่ไหมผิดแล้วก็ต้อง ค่อยๆทบทวนตัวเองว่าตัวเองทำถูกต้องไหม ผมก็พยายามที่จะให้โอกาสทุกคน
ผมสรุปเอาสรุปง่ายๆนะผู้กองคือ
ครับผม
ถ้าลืมอะไรมาใบขับขี่เนี่ยผู้กองจะล็อกกันแบบนี้กันทุกคันเลยเหรอครับ
เมื่อกี้เขาเดินไปไหนผมไม่รู้ไง
ผมเห็นเขาอยู่ตรงนี้
เราดันพี่เห็นผมไม่เห็น
นะครับเนี่ยพี่คนนี้นะครับเขาอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น
แล้วผมถามหน่อยถ้าประชาชนเขาลืมมาแบบนี้ท่านจะเอากุญแจมาล็อกกันอยู่แบบนี้กันทุกคันเลยเหรอ
ก็ ป้องกันการที่เขาจะเข็นรถไปอะครับ
อ้าว เขาเข็นรถไปยังไงเขาจะเข็นรถไปทำไมครับผู้กองในเมื่อผู้กอง คุณก็จับกุมเขาอยู่แล้วไง
เดี๋ยวครับ
ใช่ไหมครับ
ทีละคนคนนี้มัน
นะ
อีนี้นะครับนักรบด่านเถื่อนนะฮะคือเราก็ไปตามขั้นตอนที่ปฏิบัตินั่นแหละไม่มีอะไรนอกเหนือขั้นตอนโปร่งใสครับโปร่งใสเจ้าที่ตำรวจโปร่งใสอยู่แล้ว
คือสรุปง่ายๆท่านผู้กองไม่ได้ยึดแต่บอกว่าตรวจยึดใช่ไหม ง่ายๆเลยรถคันนี้
คือเขาต้องพิสูจน์เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ทราบไหมครับว่าเขามีใบขับขี่จริงไหมโอเคนะแฟร์กันดีเดี๋ยวผมพิสูจน์ทราบให้
โดย เอาง่ายๆคือผู้กองจะไม่ออกใบสั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวถ้าพิสูจน์ทราบ
จะพาเขาไปตรงนู้นใช่ไหมจะพาไปสน.ใช่ไหมเปรียบ
เดี๋ยวผมพิสูจน์ทราบก่อนไม่ใช่ผมไม่ได้จับ
นี่เป็นผู้กองเป็นหัวหน้าชุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมถามหน่อยผู้กอง
ครับผม
เป็นหัวหน้าชุดไม่มีอำนาจที่จะออกเลยใช่ไหม
เป็น ร้อยเวรประจำผมทำทีละอย่างใจเย็นครับพี่ครับ
ไม่มีอำนาจที่จะแบบว่าผมรู้ว่าผู้กองทำทีละอย่างนะครับแต่ผู้กองเนี่ยเป็นผู้ที่สูงศักดิ์อยู่ตรงนี้นะครับ
ถูกต้องครับด้วยเกียรติของตำรวจเลย
นี่ไงมาแล้วใช่ไหมนี่
เดี๋ยวมาชี้แจงกันเดี๋ยวผมช่วยกันชี้แจง
ใช่ไหม
ผมยินดีมากเลยครับที่ได้ไลฟ์ทุกวันเลยผมชอบโอเค
ใช่ไหม ไม่ผมไลฟ์ทุกวันอยู่แล้วถ้าเห็นผู้กองครับไม่ต้องห่วงครับ
ผมชอบมากเลยอ่ะ
ผมเพราะว่าผมชอบการทำงานของเจ้าที่ตำรวจอยู่แล้ว
เรามาไม่เรามาสู้กันด้วยข้อกฎหมายเพื่อความผิดความถูก
เพราะผมไม่ได้สู้ครับคือจริงๆผมแค่แบบสงสัยผมมาถามไม่ได้มีเจตนาที่จะมาด่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ใช่ครับผม
สงสัย
ว่าดีอีกว่ามีส่วนของพี่อ่ะที่ทำให้ประชาชนอ่ะรู้จักว่าการเคารพกฎหมายรู้สึกผิดรู้สึกถูกครับ
นะครับ ผู้กองประชาชนจะได้รู้ไงสมมติว่าเขาลืม
เขาได้รู้ไม่เขาจะได้รู้ไม่ผมได้ประชาสัมพันธ์ด้วยวิธีปฏิบัติ หนึ่งใบขับขี่นี่ผมเน้นมากเลย
เน้นคือไม่มีคื
ไม่มีคือผมจะทำ
อล็อกรถ
จะพิจารณาล้างการใช้รถ เพราะผมก็มุ่งไปว่าน่ะดูเดี๋ยวนะน่ะพวกนี้คือพวกเนี้ยเหลือเดนจริงๆครับเราก็พยายามจะกวดขันแยกเนี้ยเป็นแยกที่สุดยอดมาก เพราะถ้าผมไม่ทำใครจะทำอ่ะพี่ พี่จะทำไหมอ่ะ
ถ้าผมเป็นตำรวจ
ก็ต้องทำเหมือนกันก็พี่ก็ต้องมายืนจุดเดียวกับผม
ผมก็ต้องทำเหมือนกัน ก็ใช่ไงครับ
ตำรวจเป็นอาชีพที่อ่อนไหวครับเป็นอาชีพที่น่าสงสารแต่ก็ต้องทำ
สงสารยังไงครับ
สงสารคือการบังคับใช้กฎหมายไม่ถูกใจชาวบ้านหรอกไม่มีใครชอบที่ถูกจับหรอกครับ แต่ถ้าไม่ทำสังคมก็อยู่ไม่ได้มันก็เดินต่อไม่ได้ ถูกต้องไหมอ่ะ
ก็ถูกต้องก็
ก็ดูดิมันเนี่ยมันผิดกันเกลื่อนกลาดเลยครับถ้าพี่บอกว่าให้ผมเลิก มากดขันวินัยจราจรสังคม
เฮ้ยผมไม่ได้บอกว่าเลิกนะอยู่ใน
มันก็เดินต่อไปไม่ได้แต่ดีแล้วครับมาตรวจสอบ
ผมไม่ได้บอกว่าเลิกนะ
ดีครับผมชอบเพราะว่าเราก็ทำงานแฟร์ๆว่าผิดก็ว่าไปผิดถูกก็ถูกใครที่ออกใบสั่งได้เพราะว่ากล่าวตักเตือนออกใบสั่งไปให้ไปชำระค่าปรับไปเลย
ท่านนะ เพราะว่าอะไรท่านผู้กองรู้ไหมว่า
ครับ
ตั้งแต่ผมไลฟ์มาเนี่ย นับจากวันนี้ไปเนี่ยเขาจะทำตำรวจทั่วประเทศไทยเนี่ยกำลังดูรายการผมอยู่เนี่ยเขาจะทำเหมือนผู้กองว่าถ้าเขาไม่มีลูกน้องแบบนี้ ไม่มี นะครับ เอากุญแจมาจากไหนพี่ มาปลดล็อกฮะ
ของผม
อ้าว
จะไปตลาด
สรุปแล้วของใครกันแน่เนี่ย
อ้าวใครล็อก เดี๋ยวคุยกันก่อนนี่นะช่วยประชาสัมพันธ์นิดนะครับแฟนเพจทุกคนนะครับกรุณารักษากฎวินัยจราจรนะครับ
ของผมอะไรอ่ะทำไมเอาไปให้ตำรวจอ่ะ
เพราะว่าช่วงนี้นะครับการละเมิดจราจรเนี่ยรู้สึกว่าจราจรรู้สึกว่าวินัยจราจรทุกท่านเริ่มหย่อนยานนะครับขอให้แฟนเพจทุกท่านนะครับ กดขันวินัยจราจรนิดนึง นะปฏิบัติตามกฎตามวินัยนะครับที่เขากำหนดที่เขียนมาครับ ขอบคุณมากนะครับแฟนเพจทุกคน
ท่านผู้กองลูกน้องของท่านเนี่ยติด body camera ไหม
ติดทุกคนครับเนี่ยพี่ก็ติดกับผมเนี่ยฮาเลย
ติดทุกคน เปิดไหมครับ
เปิดอีกครับเนี่ยแป๊บๆอยู่
ไม่แบบ ไหนแบบเป็นยังไงครับผู้กองดูให้ประชาชนหน่อย
นี่ครับมันจะมีไฟสีฟ้าเห็นไหมมันบันทึกอยู่
แล้วลูกน้องของท่านติดทุกคนใช่ไหม
ติดทุกคนครับติดทุกคนครับผม ตำรวจสน.บางขุนเทียน เน้นติด body camera ตามนโยบายทุกคนครับทุกคนจราจรทุกคนครับ
ทุกคนไหมทุกคนนะ ทำไมต้องทุกคน
เพราะว่าแสดงความโปร่งใสครับว่าเราสามารถตรวจสอบได้พิสูจน์กันได้
ถ้าเจ้าหน้าที่กระทำความผิดแบบนี้มันก็สามารถที่จะขอได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไอ้จริงๆ หมายความว่าถ้ามีเรื่องร้องเรียนกันหรือว่าเรื่องที่ว่า เกิดการร้องเรียนขึ้นไปใช่ไหมครับสามารถตรวจสอบได้ตลอด นโยบายของผบ.ครับว่าติด body camera
เดี๋ยวผมไปขับรถนำไปให้ข้าราชการ
ประชาสัมพันธ์นี่
609เนี่ยติดใช่ไหมติดกล้อง body ใช่ไหม
ติด body ครับเห็นไหมครับ
ติด body เนาะ
ประชาสัมพันธ์นี้นะครับสน.บางขุนเทียนจะมีขบวนไฟเพลิงราชทานนะครับการจราจรอาจจะ
ครับ นะ
นี่นะครับอาจจะติดขัดนิดนึง
body camera มีสองอันเลยนะของท่านอ่ะ
มีทุกคนครับหัวก็มีครับ
อยู่
โทรศัพท์คนนี้
โอ้ยอีสานบ้านเขาตัวนี้
เยอะอยู่ คนอาสามามีแต่คนฉลาดไม่ได้สิ
เยอะ
โอ้เลยมานี่เลยมานี่ไปทำให้พี่ก็เสียเวลาเลย
นี่ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับผมไม่เห็นมีใบสั่งนะครับออกไปเมื่อกี้นี้ผมไม่เห็นนะครับแต่ผมไม่รู้ว่า ออกไหมเอาจริงๆเมื่อกี้นี้ขี่ออกไปเมื่อกี้นี้
เพื่อนกันเปล่าครับ
ไม่เมื่อกี้นี้ขี่ออกไปไหม
เดี๋ยวเอาทีละประเด็น เพื่อนกันเปล่า
ฮะท่านเมื่อกี้นี้ ที่เขาขี่ไปออกใบสั่งไหมไอ้รถคันเมื่อกี้นี้
เขาไปตลาดมาฝากตำรวจไว้เขาก็ล็อกของเขาเอง
โอ้ขนาดนั้นเลยขนาดนั้นเลยบ่
จอดในตลาดรถเขาหายมันตัวคันละ2 บาทนี่นะ โอ้ไม่อยากก็เสียได้รถบ่
อ๋อเอา
เพื่อความสบายใจ
สรุปง่ายๆนะครับ
ไปกับตำรวจ
มาฝากอยู่ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม
แล้วกุญแจรถตำรวจไหมล่ะเขาก็ไปล็อกกุญแจ
ไม่ คุณ พู
เขาเอง
ดดีๆนะท่านนะผมจะบอกให้นะ
จะไปรับไปรับ
พูดดีๆคุณมาบอกว่าเขามาฝากตรงนี้นะครับแล้วคนอื่นเขาทำเนี่ย
ไปเฮ็ดต้องการกับเฮ็ดไปที่
คุณ ถ้าพูดแบบนี้นะครับ บอกว่าฝากนะครับพระผู้กองลูกน้องของท่านเนี่ยบอกว่าเขาฝากรถนะ
เดี๋ยวเราพิสูจน์ทราบอีกทีก็ได้ครับ
คือผมไม่รู้ว่าเขาให้ข้อมูลยังไงนะผู้กองนะแต่เขาให้ข้อมูลเนี่ยออกผ่านสื่อนะครับ
จ้ะ
คือคนอื่นเขาจะทำตามสมมุติว่าเขาดูไลฟ์ผมเนี่ยเดี๋ยวเขามาฝากตำรวจเดี๋ยวตำรวจจะแย่เอา
โอ
เดี๋ยวประชาช้นเขา
ดีครับยินดีเลยครับ
จะร้องเรียนเอาผู้กอง
ดีเลยดีจ้ะ
นะ อยู่ตรงนี้
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
นะครับเขาฝากแต่ฝากแบบยังไงผมก็ไม่รู้นะครับเอากุญแจแล้วเข้าไป ในผมบันทึกวิดีโอเขาจับมีการจับนะครับนี่คือการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางขุนเทียนก็ไปพิจารณาเอานะครับ ท่านผู้กำกับก็ดูคลิปนี้แล้วก็ท่านเห็นควรยังไงก็ว่ากันไปครับผมก็ไม่รู้จะยังไงนะครับเพราะว่าสิ่งที่เจ้าที่เนี่ยมาให้ข้อมูลนะครับอย่างผู้กองให้แบบนึงแล้วพี่คนที่เขารถอีกคนหนึ่งเขาก็ให้ข้อมูลแบบนึง นะครับว่าเขาโดนจับนะครับแต่พอมาอีกนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นหมวดหรือเปล่าหมวดเนาะเมื่อกี้นี้เนาะหมวดเนาะเป็นหมวดเนาะผมไม่อยากจะพูดแบบยศแบบ
ครับผม ให้เกียรติกันนิดนึง
จะตามเนาะให้เกียรติเป็นหมวดเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
หมวดบอกว่าเขามา คือการให้ข้อมูลมันไม่สอดคล้องกันครับผู้กองครับผู้กองก็
ครับผมไม่
ต้องไปพิจารณานะมันอยู่ในไลฟ์ผมนะครับผมไม่ได้พูดแบบ
โอ้ได้
เราพูดไม่ได้เพราะผมไลฟ์สดนะครับมันอยู่
ครับ วันนี้มียอดอะไรเท่าไหร่ครับ
ในกล้อง มันดูไม่เยอะครับแค่
โอ้วันนี้
600 500 600 700
600เมื่อวาน 120 เมื่อวาน20
ไม่เป็น
โอ้ขอบคุณมากครับแฟนๆ ฝากร้อยต่อเอกกิตภัทรในดวงใจด้วยนะครับ
<laughs> ท่านเนี่ยดังมากครับ
โอ้ไม่มีอะไรครับผม
แต่ผมจะสนับสนุนท่านจะให้ดังอยู่ตลอดนะครับ
โอ้ท่าน
อยู่ในเพจนักรบด่านเถื่อนเราเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าจะ
ถ้าตำรวจดีเนี่ยเราสนับสนุนอยู่แล้ว
เจอตลอดครับ เพราะว่าที่ทำงานของตำรวจจราจรคือท้องถนนนะครับ
นะครับ ดีมากมากเดี๋ยววันอังคารเดี๋ยวไปเยี่ยมผู้กองแล้วกัน
ได้ครับไปตรวจสอบความถูกต้องได้เลยครับมีกล้องมี ป้ายบันทึกไอ้ใกล้บอกว่า150 เมตรมีด่าน
ก็ตามคำสั่งของผบ.ตร.
กรวย โอ้เป็นด่านที่ถูกต้องเลยครับ
เป็นด่านที่ถูกต้องต้องมีอะไรบ้างสามารถไปดู
ครับผม ถ้ามีมีทุกอย่างครับใช่ครับ
สน. ก็ได้ถ้าใครอยากจะรู้เพราะว่ามันดีนะผู้กองว่าสมมติว่าไอ้ด่านของผู้กองเนี่ยถูกต้องใช่ไหม
เรียนเชิญเรียนเชิญ ครับ
คนอื่นด่านอื่นเนี่ยเวลาประชาชนเขาไปเจอเฮ้ยไอ้นี่มันด่านเถื่อนนี่ว่าเขาก็สามารถที่จะว่าได้ว่าเนี่ย สน.บางขุนเทียนเนี่ยเขาตั้งแบบถูกต้องนะแบบนี้เป็นสน.ตัวอย่างนะของพื้นที่ ของเขตเนี่ย
ครับผมทุกทั้งบชนเหรอครับจะมีการระงับการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็วินัยจราจร
บชน. ท่านว่าดีไหมผมไปประชาสัมพันธ์ให้แบบนี้
ดีๆผมชอบครับ
เพราะว่าพี่ๆตำรวจเนี่ยทั่วประเทศไทยเนี่ยเขาจะได้ทำถูกเหมือน
กำลังคุณเทียน
สน. บางขุนเทียนไง
ใช่ครับ
มันดีนะ
ดีครับคุณเทียนทำอะไรถูกต้องอยู่แล้วโปร่งใสครับ
ก็ พวกผมก็ไม่มีเจตนาที่จะไม่ให้ประชาชนเนี่ยมากระทำความผิดต่อกฎหมายอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ครับ แต่มันก็ต้องจำเป็นต้องบังคับอะครับ
ไม่อันนั้นมันเป็นสิทธิ์หน้าที่ของท่านผมไม่ได้ไปอะไรท่านจะออกหรือไม่ออกอันนั้นมันเป็นสิทธิ์ของท่านนะ
หน้าที่ ใช่เหมือนที่ผม ไปดูพินิจครับเขาเรียก
เป็นดุลพินิจของท่านนะผมไม่ได้ มาว่าต่อว่าท่านอย่างงู้นอย่างนี้เอ้ยอย่าอย่างงู้นอย่างนี้นะ
อย่าใช่ดีครับพี่
คือมันไม่ดีครับคือ
อะไรที่ถูกก็เราว่าถูกผิดก็ว่าผิด
ถูกก็ถูกผิดก็ว่าผิด
ครับผม
เขาทำผิดท่านก็ลงโทษไปนะครับอันนี้ ตามสิทธิ์ของท่านนะครับผมก็มานำเสนอ
แล้วอย่างนี้ผมจะจับยังไงเนี่ย
ก็ประมาณนี้ ก็ได้ทั้งวันครับถ้าท่านจะจับนะ
จับจ
ได้หมดจับไม่ไหวครับ
นเปียครับ
คือท่านไม่ต้องนอนเลยก็ได้นะถ้าจะไม่ให้แบบประชาชนแบบไม่ทำผิดกฎหมายนะครับ
ใช่ไงไม่ติดป้ายอ่ะ
อย่างนี้คือถ้าไม่ติดป้ายก็ท่านก็
มันก็จะกลาย
จัดการหน่อย
เป็นว่ารถต้องสงสัยรถไม่ติดป้ายนะฝากประชาสัมพันธ์แฟนเพจหน่อยได้ไหมครับ
ฝากไปเลยครับ
สวัสดีครับประชาสัมพันธ์แฟนเพจนะครับ รถที่ไม่ติดป้ายนะครับรบกวนติดให้ถูกต้องเลยนะครับตามกฎกระทรวงขนส่งที่เขียนไว้เพราะว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอันตรายหรืออาจจะเกิดอาชญากรรมในการใช้รถที่ไปก่ออาชญากรรมรถไม่ติดป้ายครับ สน.บางขุนเทียนเราก็เน้นอยู่ประมาณ 2-3 เรื่องครับหนึ่งคือรถไม่ติดป้ายรถติดป้ายไม่ถูกต้องตามกฎกระทรวง คืออันนี้เราจะเอาเข้าไปตรวจสอบ เพราะว่าเผื่อบางทีเป็นรถที่ก่ออาชญากรรมมาเราจะช่วยสังคมได้เยอะเลย ครับผมแล้วก็แบบขี่รบกวนนะครับใครยังไม่ได้ทำก็ไปทำให้ถูกต้องผ่านการทดสอบตาบอดสีที่สำคัญเพราะว่าไฟแดงเนี่ยถ้าคุณตาบอดสีคุณแยกไม่ออกคุณก็จะปาดสัญญาณไฟแดงทำให้เพื่อนร่วมทางเดือดร้อนครับผม
ก็ประมาณนี้ก็จริงๆแล้วอย่างที่ผู้กองว่าก็
มันเป็นเรื่องที่ต้องปฏิบัติครับ
ไอ้เรื่องที่ไม่ติดแผ่นป้ายเนี่ยอย่างรถ คือผมแนะนำผู้กองเลยนะอย่างที่ผู้กองเป็นตำรวจนะในส่วนตัวของผมเนี่ยผมใช้รถใช้ถนนม
ได้ เคยประสบเหตุไหมครับว่ารถเจอรถไม่ติดแผ่นป้ายเฉียวชนรถหลบหนี
ี ใช่ ไอ้ลักษณะแบบไอ้แบบเนี้ยรถแต่งนะครับ
ครับ
ไอ้รถแต่งแล้วมีเสียงแบบท่อแบบนี้นะครับส่วนมากเอาส่วนมากเลยนะครับ เขาจะไม่ติดแผ่นป้ายแล้วก็รถที่เป็นตู้ทึบ
ก็ถือ
นะครับเขาจะ
พอจะทำผิด
ถ้าผู้กองแบบว่ามาแบบไฟแดงแบบนี้หรือมีลูกน้องเนี่ยถ้าเห็นว่ามีการแต่งแบบนี้ส่วนมากเขาจะไม่ติดเพราะว่าไอ้พวกนี้เขาจะซิ่งไงอันนี้เป็นประสบการณ์ผมนะเพราะว่าผมใช้รถใช้ถนนอันนี้ผมก็ต้องฝากผู้กองฝากทั้งสน.ของท่านให้กวดขัน
ซิ่ง ครับผม ฝากทั้งบชนเลยก็ได้ครับ
ฝากทั้งบชน.
ครับ
ทั้งประเทศแล้วกัน
ดีมากเลยครับ
นะครับเพราะว่า
กวดขันรถซิ่ง
กวดขัน รถซิ่งถ้าเขาไม่ผิดก็ไม่ได้ว่ากันหรอกแต่ไอ้แผ่นป้ายทะเบียนเนี่ย
สำคัญครับสำคัญ
สำคัญเพราะว่าเวลาเขาไปเฉี่ยวชนมามันตรวจจับไม่ได้
เขาจะหลบหนีหนึ่งเฉียวชนหนึ่งแล้วก็ไปก่ออาชญากรรม
ใช่ สำคัญเลยอันนี้ผมต้องฝาก
ใช่ครับแล้วก็ป้ายทะเบียนปลอมเนี่ยครับสำคัญ เขาพร้อมจะก่ออาชญากรรมเนี่ยแยกเนี่ยจำเป็นต้องมีตำรวจว่าร้านทองเยอะร้านทองเยอะแล้วก็ เพื่อนบ้านเราเยอะเพื่อนบ้านเราเคยก่อเหตุครับวิ่งราวทรัพย์ แต่ยังปล้นทรัพย์ยังไม่เคย
ถ้าร้านทอง ผมเห็นนะผู้กองนะส่วนมากเขาจะให้ตำรวจนะครับไปเฝ้าใช่ไหมเขาไปขอไหมหรือยังไง
ไอ้ไปเฝ้านี่ผมไม่แน่ใจเป็นหน้างานของป้องกันปราบปรามครับ
ไปเฝ้าไหม
ว่า
มันเป็นแบบนั้นน่ะ
ผมไม่
คือในส่วนจราจรมันผมว่า
มัน
มันเกี่ยวหรือเปล่า
ครั้งก่อนมันเกี่ยวครับเพราะว่า มันวิ่งราวทรัพย์ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วถ้าตำรวจจราจร
เป็นคำสั่งไหมต้องถามหน่อยเป็นคำสั่งของผู้กำกับไหมคุณต้องไปเฝ้านะโดยที่แบบ
ไอ้ผมไม่ทราบจริงๆครับไปก้าวไก่
เอา
หน้างานป้องกันและปราบปรามครับหน้างานจราจรก็คือเฝ้าตู้ดูแลการจราจร อาจจะช่วยงานป้องกันและปราบปราม
ช่วย
เพราะว่าเรา ช่วยเหลือกันงานป้องกันและปราบปรามงานจราจรตำรวจมีอำนาจในการจับกุมเหมือนกัน วิ่งราวทรัพย์วันก่อนรอบผมก็บอกเท้าความรอบก่อนว่าเป็นความดีของตำรวจจราจรที่นี่เพราะว่ามายืนอย่างเงี้ยครับยืนแล้วก็เขาวิ่งราวทรัพย์แล้วออกมาจ้ากับตำรวจตำรวจก็วิ่งไล่แล้วจับกุมได้
สรุปไม่ใช่ อือฮึ อืม อ่า อืม
จับกุมได้ภายใน1 วันเป็นชาวเพื่อนบ้านเราอะครับ
อืม
คือว่าถ้าเขาชิงทรัพย์ไปได้เขาก็หลบหนีเลย มันเป็นข้อดีของตำรวจจราจรที่ยืนอยู่กลางถนนนะครับ
อืม
เป็นการป้องกันและปราบปราม ตามเหตุอะครับ
ร้านทอง
แสดงตัว
ร้านทองเปิดกี่โมงครับ
โอ้เปิดตั้งแต่เช้ามา8 โมงเช้าปิดทุ่มนึงครับ
เอาสรุปแล้วว่าตำรวจจราจรมายื
ถือว่าหนักอยู่ครับ ไม่ไป
นเฝ้าเลยเหรอ
ไม่ใช่เฝ้ามันที่มาดูเนี่ยครับแยกเนี่ย
อืม
ร้านทองมันเยอะ เขาเรียกว่าจุดยุทธศาสตร์ครับจุดที่เศรษฐกิจดี
ผม ผม อืม
ตำรวจจราจรก็มีหน้าที่แบ่งเบาภาระนะครับว่าเป็นการป้อมปราม
อืม
โจรผู้ร้ายเขาเห็นตำรวจเยอะๆเนี่ยเห็นไหมครับไปตรวจร้านทองเนี่ยครับ
ผมเห็นอยู่เยาวราชเขาก็ไม่ได้ยืนขนาดที่ผู้กองว่านะ
ไม่เยาวราช
เยาวราชผู้กองเคยไปไหมต้องถามหน่อย
โอ้ไม่เคยเข้าแล้วครับผมเด็กฝั่งธนครับ
เคยไปไหม ผมไปเยาวราชนะ
ไม่แต่ เยาวราชกำลังเขาจะเยอะก็ได้ครับสน.บางเทียนกำลังพอดีพอดีครับไม่เยอะไม่มาก
เหรอ ผมก็ไม่เคยเห็นไงผมเห็นผู้กองแบบอธิบายไง
แต่ไม่พี่ก็ไม่ต้องอย่าไปโยงว่าตำรวจเข้าร้านทองตำรวจคือยืนเพื่อจะป้องกันเหตุเป็นการช่วยเหลือ
ป้องกัน อืมไม่ได้เป็นคำสั่ง
เหมือน ไม่มีคำสั่งครับมันเป็นอะไรหน้างานที่มัน
อ่า
ไปด้วยกันได้อะครับ
อ่า
เหมือนเนี้ยตำรวจจราจรพาคนข้ามถนนเนี่ยครับมันก็เป็นหน้างานก็ช่วยเหลือตำรวจจราจรไป
อืม
อำนวยความสะดวกครับ
ก็ให้ผู้กองประชาสัมพันธ์ไหมให้แบบคนข้ามทางม้าลาย ข้ามสะพานลอยดีกว่าไหมแบบนี้นะ
ครับผมก็
มันอันตรายเนาะ
อันตรายครับไม่แต่เขาเป็นเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านเขาไม่ค่อยรู้ภาษาไทยใช่ครับ
บางที อ๋อไม่ค่อยรู้
ตลาดบางบอนเพื่อนบ้านเยอะครับ
ก็ว่าหน่อย ครับ
เขาเรียกว่าตลาดพม่า
เอาผู้กองขอบคุณมากเดี๋ยว
ครับผม
มีโอกาสเดี๋ยวไปเยี่ยมตั้งด่าน
ไม่เดี๋ยวไปเยี่ยมผมธนาคาร
นะ
ยินดีครับขอบคุณแฟนเพจมากนะครับ
โอเค ขอบคุณมากผู้กอง
ครับผมรู้จักทุกคนอยู่แล้วครับ
คิดถึง
ครับผมได้พี่
มาเยี่ยมเยี่ยมทุกวัน นะนี่แหละครับคือ เอาเลยครับ <laughs> นี่แหละครับการทำงานนะครับอย่างผู้กองว่าแบบหนึ่งนะครับ แล้วคนที่เขาโดนจับเขาก็ว่าอีกแบบหนึ่งพอเราถามปุ๊บ ก็บอกว่าเป็นกุญแจของตัวเองแต่เอาไปให้อยู่ในป้อมนะครับอันนี้คืออะไรนะครับก็ไปพิจารณาก่อนเอาเองแล้วกันนะครับ ยื่นแบบ ยื่นให้กันแบบ ต่อหน้าเลยนะครับ ก็ถ้าท่านผู้กำกับนะครับถ้าเห็นไลฟ์นี้เราก็สามารถที่จะตรวจสอบกับกล้องนะครับกับตำรวจที่ออกหน้า นะครับ หน้าเพจ ของผมแล้วกันนะครับมันง่ายดีนะครับการทำงานแบบนี้ผมก็ไม่รู้ว่าพวกคุณเนี่ยทำอะไรกันนะครับ สิ่งที่มันออกมามันต่างกันนะครับว่า คนที่โดนจับเขาพูดอีกแบบหนึ่งนะผู้กองก็พูดอีกแบบหนึ่ง ไอ้คนบอกว่าโดนจับเฮ้ยคุณทำงานอะไรกันคุณเป็นหัวหน้าแบบนี้ผมก็งงเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ผมไม่ได้อยากบอกนะก็คิดเอาแล้วกันนะว่าพวกคุณทำอะไรกันนะครับมันโกหกไม่ได้นะครับสิ่งที่ มันออกจากผ่านไลฟ์นะครับ มันไม่สอดคล้องกัน นะครับ ไล่ไปไล่มาก็ เอาไปเอามาก็ปล่อยไปแบบนั้นก็ สุดท้าย หมวดก็บอกว่า เขารถมาฝาก เอ้ยคุณให้ข้อมูลฝากแบบนี้แล้วคุณไม่จับกุมเขาหรือเขากระทำเขาไปจอดอยู่แบบนั้นลักษณะแบบนั้น มันถูกกฎหมายเลยครับคุณไปจอดอยู่ทางร่วมทางแยกแบบนั้นนะครับ ฝากหน่อยครับท่านผู้กำกับนะครับสน.บางขุนเทียนนะครับ ถ้าลูกน้องท่านทำแบบนี้ท่านคิดว่ามันถูกท่านก็ทำไปนะครับ แต่ถ้าท่านคิดว่า มันไม่ถูก ก็เอาไปพิจารณานะครับสิ่งที่ พวกเขาทำนะครับแบบนี้ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สะพานลอยนะครับ โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยขึ้นสะพานลอย โง่แล้วว่าเป็นอย่างคนมันคือบ่อยากขึ้นเพราะว่าอย่างมันเมื่อย ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับผมว่าไปเยี่ยมทุกวัน ผู้กอง <laughs> ผู้กอง ปากดีนะครับก็ปากดีครับเขาไม่ได้แบบปากไม่ดีนะเขาปากดีนะครับผู้กองนะ มาเยี่ยมทุกวัน <laughs> ตั้งทุกวันก็เยี่ยมทุกวัน เดี๋ยวสน.นะครับเขาจะมีประมาณวันอังคารเขาบอกว่ามีประมาณวันอังคารเดี๋ยวทีมงานเรานะครับเดี๋ยวอาจจะได้ลงนะครับไปดูการปฏิบัติหน้าที่นะครับ เขาทำถูกอยู่แล้วถ้าแบบนั้นนะครับส่วนมากเขาทำถูกอยู่แล้ว เขากล้าประกาศผ่านไลฟ์แบบนี้เขาคิดว่าเขาทำถูกแล้วนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับผมป้อมมานอมนะครับขอกลับลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ